นี่เป็นการสั่งแสดงการ on ด้วยเครื่องตั้งเวลานะครับ สั่งให้มันทำงาน ตามเวลาที่ตั้งไว้โดยอัตโนมัติ อันนี้สาธิตการใช้เพื่อใช้กับไฟ เอ ซี บ้านในกรณีใช้ไฟ สองร้อยสิบ โวลต์ วงจรข้างในจะมีการ protect ด้วย Overload แต่ถ้าเราใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์เราก็สามารถยังสามารถเช็คได้ด้วยแสงนะครับ ก็คือถ้าตรงนี้ ไม่มีแสงมันก็ยังหยุดทำงาน แต่ถ้าแสงพอ ปรับมาที่ด้านแสง ถ้าแสงพอมันก็จะทำงานของมันเองได้ อันนี้คือเราใช้กับโซลาร์เซลล์ ร่วมกับแถมใช้เครื่องตั้งเวลาในกรณีที่เราใช้กับไฟ เอ ซี ได้อีกด้วย นะครับ แสง ถ้าผมปิดแสงก็คือหยุด ถ้าปล่อยให้รับแสงก็คือทำงาน นะ แต่เมื่อถึงเวลาที่เครื่องตั้งเวลาในเครื่องถูกตั้งไว้ มันก็ยังสั่งปิดได้อีก นอกจากใช้การเช็คแสงแล้ว ตรงนี้เป็นการทำไว้ทั้งหมดสองตอน อันนี้เป็นเครื่องตั้งเวลา อันนี้ใช้สำหรับต่อกับไฟ เอ ซี หกนาฬิกายี่สิบหกมันจะหยุดการทำงาน สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีจะทำงานกลับอีกครั้งหนึ่ง สังเกตที่ไฟสีเขียวที่อยู่ตรงเลข ห้าเลขสอง การแสดงสถานะของการ on off ของเครื่อง ตอนนี้ผม test ไปทั้งหมดตั้งไว้ทั้งหมด สิบ cycle ตอนนี้น่าจะเป็น cycle รอบสุดท้ายแล้วทั้งหมด สิบ ครั้ง มันจะทำงาน หนึ่ง นาทีแล้วก็จะหยุดการทำงานเอง อันนี้ใช้ในกรณีที่เราใช้กับไฟบ้าน แต่ถ้าเราใช้กับโซลาร์เซลล์เราก็สามารถใช้ตัวด้านที่ปรับแสง auto ตรงนั้นนะก็คือให้ทำงานเมื่อมีแสงแดดหรือว่าแรงดันจ่ายแสง สร้างไฟที่แผงโซลาร์เซลล์มากพอกล่องก็จะทำงาน on เองได้ แต่ถ้าแสงไม่พอแสงน้อยลงไฟลดลงมันก็จะหยุดการทำงาน เราสามารถประยุกต์ใช้ทั้งได้ส่วนของไฟบ้านแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์พร้อมร่วมกันเป็นระบบแบบไฮบริด ในกรณีที่ไฟบ้านตกแรงดันต่ำลงกระแสไหลจากไฟบ้านแรงจ่ายเนี่ยเข้ามอเตอร์เกิน limit มันก็จะมีวงจร overload คอยจัดการตัดวงจรเพื่อไม่ให้ มอเตอร์ไหม้ อันนี้เป็นการนำการใช้อุปกรณ์ที่มีทั่วไปในตลาดไอตัว timer ไม่ได้ดัดแปลงนะครับ
หนึ่งห้าแปดศูนย์
ใช้ตรงๆ
ศูนย์แปดห้า